การที่มีคำสอนหรือมีอะไรบางอย่างนะจริงๆแล้วมันอาจจะตกไปแล้วนะคะในวันนั้นเหตุการณ์นั้นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่สำคัญกับเราเขาก็เลยต้องพูดเรื่องนั้นเพื่อให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์นั้นแต่จริงๆเรื่องนั้นผ่านมาแล้วแต่สิ่งที่ยังฝังอยู่คือความเชื่อของเรายกตัวอย่างอีกอันนึงนะซึ่งอันเนี้ยก็มีอิทธิพลกับหมอมากๆเลยนะคะแม่ก็บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะลูกก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยหมอก็จะรู้สึกว่าเออต้องพยายามทำอะไรก็ต้องพยายามแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือความพยายามมันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้กับทุกเรื่องบางเรื่องมันต้องรีแลกซ์บางเรื่องมันต้องผ่อนคลายการใช้พยายามอย่างเดียวเนี่ยนอกจากเราเครียดคนข้างๆเราเครียดด้วยแล้วเรายิ่งพยายามอย่างเช่นเฮ้ยตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่กุนหงิดกันอยู่แต่จะไปพยายามพยายามให้ความสัมพันธ์ดีในเวลาที่มันไม่ดีมันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องวางลงการที่เรารู้จากคอนเซปต์ของเราว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือโอเคฉันมีความเชื่อแบบนี้นะการเป็นคนพยายามเนี่ยอาจจะเป็นอัตโนมัติของฉันในวันนี้รู้ละ self concept ของตัวเองเป็นอย่างเงี้ยเลือกใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลาละกันอันนี้คือบทเรียนที่ได้ที่ผ่านมานะคะ